อันนี้นะคะ กล้วยที่เราได้มานะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ สีเขียว อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกล้วยนะคะ มาหั่นเป็นลูกๆค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทดลองนะคะ ว่าวิธีไหนจะยืดได้นานที่สุด เอากล้วยมาล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ วิธีการนี้นะคะ เราจะเอากล้วยแช่ลงใน น้ำร้อน เอ่อ น้ำอุ่นนะคะ ประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แช่เป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ นี่เขา ขึ้นมาจากน้ำร้อนนะคะ ได้หยิบได้ มันไม่ได้ร้อนมาก อุ่นๆ พออุ่นๆ ได้อยู่ วิธีถัดมานะคะ เราเอากล้วยมาห่อด้วยกระดาษนะคะ จะเป็นกระดาษอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องห่อปิดให้สนิทหมดเลยนะคะ อย่าให้ กล้วยโดนแสงข้างนอกนะคะ อืม อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอากระดาษรองก้นถุงนะคะ แล้วก็ เอากล้วยวางใส่ลงไป วางเรียงเสร็จแล้วนะคะ ก็เอากระดาษปิดด้านบนนะคะ แล้วก็มัดถุงค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ข้างนอก แล้วก็วางไว้แช่ตู้เย็นเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ อ่าวิธีการถัดไปนะคะ เราก็จะเอาฟิล์มยืดนะคะ มาห่อ บริเวณ ขั้วผลนะคะ บริเวณรอยตัดนะคะ ไม่ให้มันสัมผัสกับอากาศนะคะ นี่นะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ได้แบบนี้นะคะ โอเค วิธีการถัดไปนะคะ ก็จะเอากล้วยนะคะ ใส่ในถุงซีฟนะคะ แล้วก็รีดอากาศออกนะคะ แล้วก็ปิดถุงซิปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บรักษาในตู้เย็นค่ะ